อยากจะถามว่าแตงโมเนี่ยเคยถูกรักอย่างจริงใจบ้างไหมแม้แต่ตายไปแล้วเนี่ยยังมีคนจ้องหาผลประโยชน์อยู่แล้วก็ติดแฮชแท็กครับมีคำเป็นหมื่นล้านคำแต่ไม่พูดได้สักคำคือคือเป็นสิ่งที่พูดไม่ได้สักคำอ่ะอ่ะนอกเหนือจากทนายตั้มแล้วมีทนายรัชพลศิริสาครครับมาแบบสั้นๆอำนาจเงิน แหมไม่รู้ว่าพูดถึงไอ้เรื่องสามสิบล้านนี้หรือเปล่าฮะไม่รู้เหมือนกันนอกจากนี้ครับก็ยังมีเหล่าดาราตบท้ายเข้ามานะครับคอมเมนต์ตามข้อความอะไรต่างๆอีกมากมายครับ มีคุณฟุกจิระนะครับสามีคุณแอปเปิลเนี่ยบอกว่าเงินต่อให้มากขนาดไหนก็ทดแทนลูกของเราไม่ได้นะถ้าไม่ได้เลี้ยงเองคงไม่มีวันเข้าใจหรอกนะครับอันนี้ก็ไปแขวะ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 แม่น้องแตงโมนั่นแหละฮะอ่ะคุณจ๊ะนงผณีครับบอกว่าเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเงินไม่เคยไม่สำคัญ สำคัญเสมอนั่นคือเงินนี่นะครับยังไม่หมดนะฮะมีใครอีกฮะ
มีคุณพจน์อานนท์ครับนี่ก็โพสต์ เฟซบุ๊ก ส่วนตัวแล้วก็ระบุว่ายาวหน่อยนะครับบอกว่าไม่สงสัยแล้วโมทำไมเธอถึงรักพ่อในระหว่างที่คนทั้งประเทศเขาสู้เพื่อเธอแต่คนบางคนเขาสู้เพื่อเงินกระติกเธอต้องเอามาพูดความจริงให้คนทั้งประเทศรู้แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นบนเรือเธอมีโอกาสทดแทนบุญคุณแตงโมเธอต้องทดแทนแล้วเธอจะอยู่ยังไงถ้าไม่พูดความจริงสงสารแตงโมนะครับอ่ะนี่ก็เป็นคนดังหลายๆคนที่วันนี้รวมทั้งคลิปที่คุณผู้ชมจะได้ดูต่อไปนี้เลยดีกว่าครับเป็นคลิปของชาวโซเชียลที่ต้องการจะบอกอะไรบางอย่างกับคุณแม่คุณแตงโมลองไปดูคลิปนี้ครับ
ทำไมแม่ทำแบบนี้ แม่ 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 ทำไมแม่ทำแบบนี้ หนูเสียใจมากนะแม่ หนูตามมาหลายคืนมากเลยหนูไม่ได้หลับได้นอนเลยทำไมทำไมแม่ทำแบบนี้เออแม่ ดูดูไม่เข้าใจว่าทำไมแม่คิดแบบนี้ ขอบใจแม่นะคืนนี้หนูจะได้นอนสักทีหนูไม่ได้นอนมาหลายคืนแล้วคืนนี้หนูน่าจะได้หลับเต็มตื่นสักที หนูรู้แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นแม่หนูเสียใจมาก
แหมอันนี้เป็นตัวแทนของคนในโลกโซเชียลที่เขาก็แสดงตัวเป็นนักสืบออนไลน์อ่ะคือพยายามจะตามหาความจริงให้กับ
ทำไมแม่ทำแบบนี้
น้องแตงโมแต่พอวันนี้แม่พนิดาพูดแบบนั้นเข้าให้
เสียใจมากนะแม่
หลายๆคนบอกว่า แยกย้ายเถอะคืนนี้ได้นอนหลับสบายละคือคือคือไม่เอาละคือไม่ไม่ไม่ทนแบบอดตาหลับขับตานอนละเหมือนทุกๆคืนที่ผ่านมาเนี่ยฮะใต้ตาเนี่ยค้ำไม่หมดแล้วนะคือคืนนี้นอนกันละแยกย้ายละอันนี้คือเขาก็พูดแซวๆเหมือนกันนะในความเป็นจริงผมเชื่อว่าคนก็อยากจะตามหาความจริงเหมือนเช่นเดิมเนี่ยแหละฮะอ่ะเราพักเรื่องของแม่ นะฮะคือผมก็ไม่ได้ล้อเลียนนะแต่เป็นสิ่งหนึ่งที่ในโลกโซเชียลเนี่ยเขาพูดอย่างนั้นฮะคือเขาพูดตามเลียนเสียงคุณกติกนั่นแหละฮะไปดูเรื่องของคดีความกันหน่อยแล้วกันครับแม้ทางแม่ของน้องแตงโมเนี่ยจะให้อภัยไฮโซปอแล้วก็โรเบิร์ต ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ในด้านคดีความมันก็ต้องดำเนินต่อไปนะครับวันนี้กรมเจ้าท่า สำนักงานของนนทบุรีเนี่ยเขาเรียกไฮโซปอมาแสดงเอกสารการครอบครองเรือสปีดโบ๊ทนะครับแล้วตำรวจเนี่ยก็ย้ายเรือสปีดโบ๊ทจาก อู่เก็บเรือของเอกชนเนี่ยไปอยู่ในที่ที่มันปลอดภัยเพราะตำรวจก็กลัวว่าเดี๋ยวจะมีการไป ยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานอะไรทั้งหมดนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามเรื่องนี้กันหน่อยนะครับกับคุณสมเกียรติ นุ่มมหันต์ผู้สื่อข่าวช่องแปดพร้อมแล้วเชิญเลยครับ